สวัสดีค่ะ วันนี้ว่างๆเนาะก็ระหว่างรอรับเคสไม่มีเคสมาเลย <laughs> วันนี้เป็นวันสบายๆก็เดี๋ยวมาเช็ดหูลูกลิงกันดีกว่า เพราะว่าหูนางแบบสกปรกมากๆ <laughs> คือแบบวันๆก็เกาหูเนาะแต่ว่าตอนนี้คือนางกำลังหลับอยู่เดี๋ยวไปดูกันนะคะ <laughs> ว่านางหลับอยู่จริงหรือเปล่า นี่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  เจ๊ อาจจะหลับแบบ <laughs> น่าตลก น่าไม่พอใจ น่าไม่พอใจว่าทำไมต้องปลุกมาเช็ดหูใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวจะเอามาเช็ดหูนะคะ
เอ้า
มาลูกลิงมาเช็ดหูมา
มาเหรอ นึกว่าหยุด
มาสิคะนี่ปลุกลูกลิงมาเช็ดหู
โอ้โห
เวลานี้
ในศตวรรษ
เป็นเวลาที่เหมาะสมเพราะว่านางจะไม่ดื้อตอนที่นางค่อนข้างง่วงนอน
หมอมาตั้งแต่เช้าหมอเพิ่งมาบ่ายสาม
มาแต่เช้าจ้า
เอ้าทำไมเงียบจังอ่ะ
วันนี้ไม่ค่อยมีเคส
เออหลับใช่ไหม
ไม่ได้หลับค่ะเล่นกับน้องค่ะ
ก็มองเข้ามาเอ้าใครเอาลูกลิงออกมาอุ้มวะ
เช็ดหูกันดีกว่า อันนี้ ที่จะใช้วันนี้ก็เป็นน้ำยาเช็ดหูของ Frontline นะคะ Frontline Pet Care มันจะเป็นแบบไม่เป็นน้ำเลยซะทีเดียวมันจะเป็นแบบครีมครีมหน่อยอันนี้คือใส่เข้าไปในรูหูได้เลยนะคะ เดี๋ยววิธีการทำลองดูนางจริงๆไม่ค่อยยอมเท่าไหร่แต่นางก็ชอบนะตอนจับหูดูดิก็แบบนิ่งๆอ่ะอย่างเงี้ยก็ ให้นอนตะแคง บนผ้าอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปเต็มหูเลยนะใส่แบบเข้าไปอ่ะให้ดูหูก่อนไหมว่าแบบหูก่อนและหลังเป็นยังไง ดูหูก่อนนะคะ จะแบบว่า มีความ ดำเมี่ยมนิดนึง <laughs> มีความดำเมี่ยมนิดนึงคือแบบแม่ไม่ค่อยทำความสะอาดให้อะไรอย่างเงี้ย มาเอาไม่เห็นลูกลิงเลยคราวนี้ ลูกลิงต้องขยับเข้าไปหน่อย หรือเปล่า มาเช็ดหูก่อนเนาะ ไม่ต้องสนใจเลยมาเช็ดหูก่อนเร็วๆนี่นอนลงไป ใส่เข้าไปเต็มหูเลยบีบปื้อเข้าไปอย่าเพิ่งสะบัดนะ แล้วก็อย่าเพิ่งสะบัดเดี๋ยวก่อนมานี้ขยี้ให้ก่อน ขยี้ก่อนขยี้ก่อนขยี้ก่อนขยี้หูก่อนละลายที่หูก่อน นี่ขาก็จะคันขาคันขาจะคันเดี๋ยวนึง พอขยี้เสร็จแล้วก็สำลีเล็กๆแบบว่ายัดเข้าไปในรูหูอย่างนี้ยัดเข้าไปในรูหูเพื่อแบบซับเอาขี้หูออกมา ก็จะได้เป็นแบบ อย่างเงี้ยแบบดำดำ ดำก็เช็ดเช็ดล้างๆแบบนี้หลายๆรอบหูนางก็จะสะอาดขึ้นนะคะ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เนี่ยเวลาใส่แมวก็จะแบบจักจี้หูก็อยากแบบสะบัดจริงๆอะปล่อยให้สะบัดได้นะ แต่ว่า เราก็จะเลอะนิดนึง <laughs> น้องอย่าพึ่งหนีอย่าพึ่งหนีเดี๋ยว มามีเช็ดหูก่อนเช็ดเหมือนปกติที่เราเช็ดไงน้อง สบายหูแล้วเนาะอู้สะบัดปุ๊บดำๆหายไปหมดเลย เราจะให้เขาสะบัดเองก็ได้หรือว่าจะเอาสำลีแบบเช็ดก็ได้ เนี่ยก็แบบ จริงๆฟินนะเหมือนแบบว่ายอมให้เช็ดแต่ว่าตอนใส่น้ำอ่ะมันจะจักจีนิดนึงไง เฮ้ยหูสะอาดเลย2รอบเอง แสดงว่าขี้หูไม่ค่อยเยอะแบบแต่มันเลอะเลอะข้างนอกอ่ะก็เลยแบบเช็ด2รอบก็สะอาดแล้วแล้วก็สะบัดแค่ทีเดียวก็สะอาดแล้วค่ะ เช็ดหูให้แห้งๆหน่อยนะ อันนี้เดี๋ยวจะให้เขาสะบัดจนมันแห้งเลยก็ได้นะ หูเปียกเลยทีเดียว <laughs> นอนหลับเลยเหรอ นอนหลับจะมีอยากหลับด้วยเลย นะกลับด้าน กลับด้านกันน้องเสร็จแล้วข้างนี้ บึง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 กลับด้านกันค่ะใส่ มันนี่กัน เห็นไหมเห็นกันไหมเห็นหน้านางไหม <laughs> หน้าไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวมีเช็ดอีกข้างหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ไปนอนต่อ แสดงว่าข้างเมื่อกี้คันกว่า เพราะว่าใส่นิดเดียวก็แบบจักจีละโอ้โหขยี้ขยี้ก่อน ขยี้แป๊บหนึ่งน้องเดี๋ยวมีทำให้ ก็ขยี้ตรงกกหูเนี่ยอย่างเงี้ย ขยี้ขยี้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเต้นยิน เห็นไหมไม่ทันได้เช็ดทีนางสะบัดละ สะบัดแล้ว แต่ก็ได้นะถ้าสะบัดก็ เราก็ไม่ต้องเช็ดไงมันก็ออกมาจากข้างในเหมือนกันแต่ว่ามันสำคัญตอนที่เราขยี้ถ้าขยี้แล้วว่าแบบขี้หูข้างในมันละลายหลุดออกมาพร้อมกับน้ำมันก็สะอาดไงเพราะเขาก็สะบัดออกมาเนาะอันนี้เดี๋ยวอีกรอบนึงเพราะว่า มันยังไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นอนไหมนอนตะแคงไหมอ้วน อ้วนเนี่ยอ้วนดื้อๆเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ มันจะกระจีตอนใส่น้ำแล้วแบบเราใส่เยอะไง อยากให้ขี้หูมันละลายใส่เยอะพอใส่เยอะยิ่งจะกระจี เสร็จแล้ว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 ค่ะเสร็จแล้วค่ะ มามีเช็ดละมามีเช็ดละ มามีเช็ดละค่ะนี่ยังมีแบบขี้หูดำๆออกมาเลยเนี่ย อีกนิดนึงอีกนิดนึงเนาะ ไม่เช็ดละไม่เช็ดละ เต็มที่เต็มหน้าเลยจ้ะ
หน้าเลยจ้ะ
หน้าก็จะมีแต่ขี้หูลูกลิง เอ๊ะสะอาดแล้ว เห็นกันไหมอะ พอได้อยู่เนาะ ถ้าไม่ดื้อก็ทำคนเดียวได้อย่างนี้ถือว่าดื้อไหมก็ไม่ได้ถือว่าดื้อมากนะ แต่ว่ามันคงแบบจั๊กจี้แหละเหมือนเราแบบมีอะไรเข้ามาในหูเนาะก็อยากจะแบบสะบัดออกมาอะไรเงี้ย ก็เช็ดหูให้แห้งหน่อยสำหรับแบบบางตัวไหนที่หูสกปรกหูเลอะหรือคันจริงๆมีแนวโน้มติดเชื้อ <laughs> มันก็จะต้องใช้เป็นแบบ ยาหยอดหูเพิ่มด้วย ซึ่งมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อลดอักเสบได้ดีขึ้น แต่ว่าของลูกลิงมันไม่ค่อยสกปรกอ่ะ มันเหมือนอารมณ์แบบเป็นคราบๆอยู่ตรงแบบตรงหูอะไรเงี้ย อันนี้ก็ใช้แค่ยาเช็ดหูก็พอ แต่ถ้าแบบคันมากในอนาคตก็คงต้องใช้ยาหยอดหูเพิ่มด้วย โอ้โห หน้านางเปียกเลยจ้ะ หน้าเปียกเลยค่ะ คนเก่งเนาะ คนเก่ง เดี๋ยวให้คนเก่งไปนอนแล้วนะ หูเปียกเลย หูเปียกเลย เดี๋ยวให้ดูหูซิ หูสะอาดไหม ดูหน้าก่อน <laughs> หน้าไม่สบอารมณ์เลย หน้าเป็นไง ลูกลิง ลูกลิงดูหูหน่อยสิ ดูให้ดูหูหน่อยสิ หูสะอาดไหมคะ หูสะอาดไหมลูก หูสะอาดไหม ดูอีกข้างสิ หูสะอาดไหมลูก หูสะอาดแล้วค่ะ หูสะอาดแล้วค่ะ ลูกลิงค่ะ แบบ ก็จะอ่อนๆ บางทีเช็ดนะ เช็ดไปหลับ ปุ้ยเลย แต่อันนี้คงแบบว่าอารมณ์แบบหลับมาทั้งวันละ ไม่ค่อยง่วงละ แต่หน้าก็ดูเอื่อยๆนะ ถ้าปล่อยไว้สักพักก็คงจะหลับอะไรเงี้ย อันนี้แบบ ดูหน้า ดูหน้า ดูหน้าสิ ไปแล้วเนาะ บุยบุยเร็ว บุยบุยหูสะอาดแล้วค่ะ ลูกลิงจะไปหลับแล้วค่ะ บุยบุยค่ะ หลังจากเช็ดหูนะ ดูซิว่าหลับหรือเปล่า ดึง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  หลับเลยจ้า น้องบอกเพลียเพลียเนาะ น้องขอหลับนะคะ น้องก็หลับบนตักเลย โอเค บ๊ายบายค่ะ ฝากติดตามลูกลิงด้วยนะ ขอบคุณค่ะ